สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง balance ดุลยภาพในงานศิลปะ เป็นดุลยภาพที่ถ่วงดุลกันของรูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก และส่วนประกอบอื่นๆ ที่ปรากฏในงานศิลปะ ที่ปรากฏอยู่ระหว่างเส้นแกนสมมุติแนวตั้งทั้งสองข้าง เพื่อผลให้รูปร่างหรือรูปทรงที่ปรากฏนั้นสามารถถ่วงดุลกันได้อย่างพอเหมาะพอดี ในบทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เรื่องความหมายของดุลยภาพ เรื่องเส้นแกนสมมุติ เรื่องประเภทของดุลยภาพ ดุลยภาพแบบสมมาตร ดุลยภาพแบบอสมมาตร ตัวอย่างดุลยภาพลักษณะต่างๆ ดุลยภาพของสี ดุลยภาพของรูปร่าง ดุลยภาพของพื้นผิว ดุลยภาพด้วยทิศทางของสายตา ดุลยภาพด้วยตำแหน่ง ดุลยภาพแบบตาชั่งจีน ในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดนี้เลยค่ะ